หกปี
จ้า อ่ะคุยกันคุยกัน อืมยายไหมว่าอะไร
อัน
ยายไหมพูดอะไร อ๋อยายไหมว่าหนูเดินได้แล้ว อ่ะลุกขึ้น อ่ะอ่ะลุกขึ้นเดิน อ่าหนูเดินได้แล้ว
ใจ ว่าเป็นฟ้า มา ช้า
เหนื่อยแล้ว เดินให้มัน จ้า อ่ะเดินมา เดินมาอีกอ่ะเดี๋ยวอ่ะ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 สายไฟ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ <laughs> เออ อ่าอ่าเดินได้แล้ว อ้าว เดินได้แล้ว ดีใจ อ่ะ เดิน อืม แพรวา แพรวาเอาไม้กวาดไปเก็บให้ป้าหน่อยลูก เร็วค่ะ เร็วคนเก่ง ไม้กวาดอยู่ไหน ทำปากดีๆ ได้ไหมจะร้องอีก พูดเบาๆลูก นี่ไหมเป็นอะไร จ้า
จะพูดเสียงดัง พ่อขาตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันพูดเสียงดังนะแม่
เสียง ใช่เลย ไปเลยตัวนี้ ทำไมเสียงดังจังเลยอ้า พูด
นี่หวัน ถึงวิ่งไฟ
น่ะ โอ้ยคนจะมานะ
เจ็บคอ ยายไหม ยายไหมหันหน้ามานี่
นี่ไงนี่ นี่จะไม่กวาดไป
อยากนอนนะ
สายไฟ
อืม
อยากนอน
ปล่อยมือเลยเดินแล้ว เดินได้แล้ว
ไปไปนอนห้องเราไปนักเรียน
ไปไปนอนไปไปไป
ไปไปนอนตรงนั้นไป รำคาญคน
ด้วยอยากหุงข้าวตัวนี้
อ๋อ จะเอาผ้าตัวนี้ไปก็ได้ไป
เป็นอะไรยายไหม
มานี่เอามาเอามาไปห้องเรา
ร้องทำไมคะ ร้องทำไมคะ bye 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 พี่หน่อยลูก bye bye พี่แพรวาหน่อยเร็ว มามาเรามานอนที่นี่มา มาเร็วลูก ร้องเพลงเขาก็ร้องเบาๆ อืมเขาไม่ร้องนะ ทำปากทำปาก ทำปาก มามาเก็บห้องก่อน ห้องก่อนเร็ว จะไปไหน ไปเดินเดินเองเดินเอง ไป อืมไปโอ้เก่งจังเลย ไม่ต้องไม่ต้องจับเดินเลยเดิน อืม อุ้ย แม่ไปก่อนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จะมาไหม จะบ๊ายบายทำไมเข้ามา มาเร็วมานี่ มาเข้ามาหาแม่นี่ จะไปไหน มาเร็วยายจอย ยายจอยเข้าห้องเร็วยายจอย จะบ๊ายบายทำไมล่ะลูก ไม่อยู่กับแม่เหรอ ฮะ บ๊ายบายทำไมส่งจุ๊บ อ่ะเดินสิเดินได้ยัง อ่ะเดินไปเดินไปในครัวเลยไป ไปเดินไปครัวเลยไปหลังบ้านเลยนะลูกไป ไปไปไป ไปเลยเอาเดินอีกไปไป ไปไปกินโยเกิร์ตกัน เอออ่ะไปอีกไปอีก ไปไปไป อ่ะไปไปไป โอ้ย มามาไปไปไป มามามา มามามาอ่ะไปไปไป มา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  อ่ะไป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  มามาโอ้โอ้โอ้ มามามา นั่นนะ ไปไป มามามาลูกมา ไปไป บ่นอะไรลูก มามาเร็วมาเดินมา เอา หมดแรงแล้วเหรอเอาลูกใหม่ อืมอืม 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 เอาไหมอืม อืมอืม มาแม่เปิดประตู
จ้า ตามมาทำไม ตามมาทำไม ถึง ลูกไม่มีคลิปกับแม่ดูแล้ว เออ
อย่างเดียวละ